เปิดตัว Rolex รุ่นใหม่ในปี 2021 จะเป็นเรือนอะไรบ้างวันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับเบตตี้
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว นะ ก็วันนี้ จากที่เฮตี้ได้สัญญาไว้ครับว่าวันนี้เฮตี้จะมาพูดทีเด็ด ใช่ไหม
วันนี้คือถือว่าเป็นคลิปที่เราเคยพูดเลยว่าถ้าเรามีกลิ่นอะไรเราจะมาพูดแล้วกัน
ใช่แล้วก็มัน
กินอะไร
นะครับ
ก็เป็นธรรมเนียมต้นปีด้วยเราจะต้องมา
ครับเฮีย
คาดคะเนต้องมาเดาว่าในแต่ละปี Rolex เนี่ยจะออกนาฬิกาอะไร
หลังจากที่เราพูดเรื่อง Explorer 2 ไปเนี่ย ตอนนี้นี่โพสหากันให้ควัก
เฮ้ย
คนที่มีก็โพสขายกันให้ควักเหมือนกัน
<laughs>
คนที่ไม่มีก็โพสหากันให้ควัก
ใครได้กำไรก็ดีใจด้วยนะ
ก็แล้วแต่กันไปแล้วกันนะครับ
ครับผม
นะครับทีนี้วันนี้ตอนนี้เนี่ยก็เข้าเดือนมีนาคมแล้วนะครับ
ครับ
เหลืออีกแค่ประมาณเดือนเดียวครับคุณยู
เฮ้ย
ที่เช็คข่าวมา
ครับ
ว่า Rolex จะเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่เนี่ย
คือปีนี้ไม่เลื่อน
ในเดือนเมษายน
ไม่เลื่อนเหรอ โอ้ Baselworld ไม่เลื่อน
ในเดือนเมษายนแต่อาจไม่ Baselworld อาจจะยังไม่
อาจจะไม่ใช่ Baselworld อาจจะเป็น
อาจจะไม่ใช่ Baselworld
ประกาศของ Rolex อะไรอย่างนี้อ๋อ
ใช่ครับ อาจจะเปิดตัวแล้ว
เออ
ในเมษายนนี่แหละ
อืม
ประมาณ week แรกหรือว่าสิ้น week แรกเท่านั้นประมาณนั้น7 8 9 10เท่านี้
ก่อนสงกรานต์ก่อนสงกรานต์
ก่อนสงกรานต์ได้ลุ้น
โอ
ได้ลุ้นนะครับ
้ แล้วมีกลิ่นมีข่าวอะไรไหมในปีที่เงียบเหงาแบบนี้
ในช่วงนี้ ผมก็พยายามไปสืบหาข้อมูลจากต่างประเทศมาให้เพื่อนๆนะครับ
โอ้
ครับโอ
นั่ง้อ่านกระทู
ไม่น่าเชื่อ
้ แบบ
โอ้ไปดูหมอดู
ผมไปดูฝีมือของนักทำนายรุ่นเก่าๆรุ่นที่เขาทำนายรุ่นตอนปีที่แล้วถูกอ่ะ
อ่ะ ครับ
ก็ไปฟังดูพวกนี้เขาทำนายกันว่าเขาจะทำนายอะไรอีก
อืม
ปรากฏว่ากระแสมันแรงมากอ่ะ
อ่ะ
บอกได้เลยว่าปีนี้มีลุ้นแน่ๆก็คือว่าบรรดารุ่นเครื่องเก่าอ่ะที่มันน่าจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนเครื่อง Explorer 2 ก่อน
Explorer 2
อันนี้ตัวเต็งหนึ่งแล้วเรียกว่าเกือบทุกเว็บพูดเหมือนกันหมด
อันนี้เราเคยพูดไปแล้ว
อันนี้เราเคยพูดไปแล้ว
ก็เขาพูดตามเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เราพูดก่อน พอพูดเสร็จแล้วค่อยไปหาเอาไอ้เหี้ยเขาพูดกันมาตั้งนานแล้ว
<laughs> เอาเรื่องแรก
นะครับต่อไป
Explorer 2 เรื่องที่2 ครับ
Milgauss เสร็จแล้ว
Explorer
ไม่ใช่ Explorer 2 เรื่องที่2นะครับ Rolex Milgauss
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 ขายไปหมดแล้วดิ
ผมขายไปหมดแล้วครับ
โอเค
เหตุผลที่ขายไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบ Milgauss นะแต่ผมใส่จนผมรู้สึกเบื่อแล้วผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนละ
โอ้เหมือนเมียนะ
ไม่ใช่
อ๋อโทษ
นะครับ Explorer 2 Milgauss แล้วจริงๆแล้วมันมีแพมๆอยู่นิดหน่อยอ๋อผมเขียนไว้ในโพสต์ใช่เพจไอ้
<laughs>
Pressure Investment นิดนึง ผมเขียนไว้ว่ามันจะมี Air King แล้วก็ Explorer 1มันไม่ใช่ Explorer เฉยๆอะ Air King กับ Explorer ก็มี
Air King ครับ
วี่แววเหมือนกัน
แสดงว่า Explorer เนี่ยอาจจะไปทั้ง2รุ่นเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มี Air King
ใช่
ครับผม
นี่แหละแต่ว่า วันนี้อัปเดตจากสื่อท่านหนึ่งเป็นฝรั่งที่
อืม
ที่เขาทำนายค่อนข้างแม่น
โอ้
แล้วเขาก็อัปเดตพร้อมโพสต์รูปด้วย แต่รูปเขาบอกมันเป็น mock up ผมก็คิดว่าไม่จริง มันมีข่าวที่ทำให้ผมรู้สึกขัดใจเลยคิดว่าเดี๋ยวว่าจะลองให้เฮียโชควิเคราะห์ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ขัดใจเลยเหรอ
เขาบอกมาเลยเขาฟันธงมาเลยนะครับว่า 2021 เนี่ย Rolex มีอะไรบ้างตั้งใจฟังนะ
อืม
1เขาบอก Explorer 2 แน่นอน
อ่ะ
นะครับ มีการเปลี่ยนแปลง 2 Milgauss
อืม
แน่นอน 3 Daytona
หึ เดโทน่า
<laughs> ฮือเลยไหมฮือเลยไหม
โอ้
เขาบอกว่าไม่ได้มีการ discon Daytona รุ่นเดิม แต่จะมีการเปิดตัว Daytona รุ่นใหม่ 42 มิลลิเมตร
ไม่หยุด
ฮะ
คือไม่หยุดอันเก่าแต่ทำอันใหม่เพิ่ม
Daytona ไม่ได้หยุดแต่จะเปิด Daytona ใหม่ขึ้นมา
โอ้
ไซส์ 42 มิล
วันนี้แปลกจัดเลย
ซึ่งบางทีอันเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วกับ Yacht-Master นะ
อ
สมัยยุคหนึ่งที่ Yacht-Master พอเปลี่ยนเครื่องรุ่นเก่าเสร็จปั๊บ
ืม
ออก white gold 42 มิลเลย
อืม
น้ำเงินขาว
ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Daytona อาจจะออกมาในเวอร์ชันที่ไม่ใช่สแตนเลสได้ที่ผมพูดถึงนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไปได้เป็นไปได้
ครับครับครับ
แต่ว่าเป็น Daytona 42 ซึ่งพอเปิดประเด็นนี้ปุ๊บ
อืม
โดนแบบ เรียกแขกเลยทัวร์ลงนะครับ
โอ้โห
ฝรั่งท่านนี้เปิดมาปั๊บ โอ้โห พวกฝรั่งคนอื่นเขามาทัวร์ คนที่ไม่เห็นด้วยก็ลงมาด่ากันแบบ ขอร้องเฮโรเล็กอย่าแบบทำให้ sport watch กลายเป็นแบบ fashion watch เลย
อ่า
แบบขยายไซส์กันไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แบบ tool watch กลายเป็น fashion watch ไปแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่กันเข้าไป
อืม
อีกหน่อยแยกไม่ออกอันไหนมันอะไรไหนโรเล็ก
อืม โหเขียนกันอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห รุนแรงรุนแรงรุนแรง
ก็แซวไป
อ่า
และจะมีการเปิดตัวเขาใช้คำว่า Elegant Chrono คือเหมือนกับโมเดลใหม่ โฉมใหม่
all new
อาจจะมีนาฬิกา chronometer คือนาฬิกาจับเวลาแบบ Daytona แต่
ตัวใหม่
อาจจะไม่เรียกว่า Daytona ก็ได้
โอ้
อันนี้เราไม่รู้ อันนี้งงมาก ผมอ่านข่าวแล้วผมก็พยายามไป search เล่นนะ
อืม
ไม่เจอเลยสักเว็บ มีนี่พูดคนเดียว
เออเขาเป็นตัวจริงนะเออเขาตัวจริงเนี่ยต่อไป
<laughs> อ๋อ
search เจอเราละอ่าใช่
แต่ในเวอร์ชันภาษาไทยผมเชื่อว่าไอ Daytona 12 มิลเนี่ย พวกผม3คนเนี่ยพูดคนแรก
เฮ้ย
อย่านะ ถ้าอยากจะก๊อปปี้ช่วยบอกเนี่ยฟังจากเฮียตี้
เฮ้ยเอ้
เอ้ย
ยของจริง
ถ้า แต่ถ้าเกิดทำนายผิด ไม่ต้องกลัวครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะรีบลบเลย
<laughs> โอ้ดีดีดีไม่มีอะไรเสียเลยชอบชอบ
ก็ ที่เฮียโชคคิดว่า Daytona 12 เป็นไปได้ปะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้เพราะว่า มันเป็นไปได้นะถามว่าเป็นไปได้ตอบเป็นไปได้
อ
มันตอบเป็นไปได้
เพราะว่า
ืม
เหตุผลคืออย่าง Yacht Master ก็ยังทำให้เห็นแล้ว
หรือขนาด Submariner ยัง 40 เป็น 41 ไปแล้ว
ใช่มันมีความเป็นไปได้เพราะว่าเทรนด์ของ Rolex
ใช่ครับ
การออกแบบคือ oversize ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเขาก็มั่นใจในแบรนด์ของเขาว่า ทำอะไรมา ก็ขายได้
ก็จริง
อารมณ์มีสาวเป็นศาสดานะ
อ่า
อืม
ทำอะไรมาก็ขายได้เพราะฉะนั้น
คล้ายๆคล้ายๆ Apple อะทำอะไรก็ทำเถอะ
มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเปิดตัว Daytona รุ่นใหม่ เพราะว่า
อื
Daytona
ม
มึงเพิ่ง Discon ไป <laughs> มึงเพิ่งขยับไป มึงก็คงไม่นั่น แต่ก็เป็นไปได้แต่ว่าถามว่าเปอร์เซ็นต์สูงไหมนี่ผมก็ตอบว่า 50-50 นะ
อืม
ยังไม่ได้เชื่อมั่นว่าโห เพราะความเป็นไปได้มันไม่เยอะ
ดูยากจัง
นี่นะเพราะฉะนั้นฝากไว้เรื่องเดโทน่านะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งเว็บ
อืม
วิเคราะห์แบบก็เป็นสื่อชั้นนำของโลกเหมือนกันนะที่ผมอ่านเขาอยู่นะเขาบอกว่า
เคลไปคุยกับเขามาเหรอ
เขาไม่ได้คุยกับไปนั่งอ่านเขา
<laughs>
เขาพูดเลยว่ามีอันหนึ่ง big surprise ครับ
อืม
GMT Master 2 Pepsi Jubilee จะเลิกผลิต
หึ บ้าบอ
อ้าวนี่ยิ่งโคตรบ้าบอนะ
แป๊บเดียวเองนะ
อ่ะแต่สื่อคนนี้ก็ไม่ได้มั่วนะเพียงอาจจะประวัติมาเขาก็เดาค่อนข้างแม่นนะ แต่เขาให้เหตุผลมาเลยว่ามันจะมีการหยุดจริงๆเขาจะเตรียมเปิดตัวให้โค้ก
เพราะว่า
อื
อ
ม
อันนี้เราไม่รู้เราไม่สามารถรู้โรเล็กได้จริงๆนะ
ืม โห
ถ้าเราคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นไม่ได้มันเพิ่งเปิดตัวมาไม่ 2ปี 3 ปีจะเลิกแล้ว
เออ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  เออ
2018ผมจำไม่ผิดนะเป๊ปซี่ 18 19 20พอ 21นี่จะเลิกเหรอ
อืม 2-3 ปีเอง อืม
ตลก
อืม
แต่อันนี้เราไม่รู้
แต่เพื่อโค้กไง
แต่เพื่อโค้กครับ
เพราะโค้กก็หายไปนานแล้วนะ
อัน นี้เราไม่รู้จริงๆหรือไม่รู้ก็คือไม่รู้
ยากจัดเลย
แบทแมนยังสั้นๆยังตั้งกี่ปีนะ7 ปีปะ
7 ปี8 ปี
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เราก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่ากระแสโลกความไวของแฟชั่นน่ะ โหเดี๋ยวนี้คุณแบบแทบจะปีต่อปีเลยใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่คุณยูไม่น่าเชื่อว่าที่คุณยูพูดไปถึงเรื่อง Explorer 2 หลายๆสื่อหลายๆสำนักวิเคราะห์กันว่ามันจะกลายเป็น Explorer 2 เข็มเขียว
เฮ้ย เป็นไง
แม่นี่ไม่รู้ไปฟังเฮียยูแข่งยูเฮียหรือเปล่าเนี่ย
เออ <laughs> เออ
เขาวิเคราะห์มาหมดเลยนะว่าจะเปลี่ยนขอบเป็นเซรามิกไหมอะไรแต่เขาชัดที่สุดเขาบอกว่าที่มีความเห็นตรงกันมากที่สุดคือ
เหรอ
จะเปลี่ยนคำว่าอะไรนะ Explorer สีแดงอ่ะสี
สี
อืม
ส้มอ่ะ
เขียว
อืม
ให้เป็นสีเขียวแล้วก็เข็มเป็นเขียว
เพราะมันครบรอบ
ใช่ครบรอบ50 ปี Explorer 2 นะครับอันนี้ก็หูฟังดูแล้วตื่นเต้น
อื ม เขาไม่แอบฟังเราหรือเปล่า
นั่นแหละตอนที่เฮียยูพูดผมยังว่ามันจะเป็นไปได้วะ
เออ
นั่นแหละเมืองนอกเลียนแบบแล้ว
<laughs> มั่นใจดีว่ะ
แต่เขาโพสต์ไว้ประมาณ2
ชอบ
เดือนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ห่วงผมไม่เคยอ่าน
โอเค
<laughs> ผมไม่ได้อ่านเขาอยู่แล้วผมนั่งข้างในอ่ะ
นะครับ
อ
ก็น่าจะเป็นข่าวคราวที่เรานำมาอัปเดตวันนี้
ื ม โห
แล้ว
ขมวดปมโรเล็ก
เดโทน่าโคตรเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
คือตามให้นะแต่ว่าบอกได้เลยว่า Explorer 2 นี่มาแบบ
อ๋อหน้านะ
Explorer นี่คือต้อง
ตอนนี้ขึ้นยัง
ยังไม่เยอะ
ถามว่าขึ้นไหมเหรอเอาจริงๆขึ้นนิดๆไม่
อ๋อเหรอ อ๋อ
จริงๆก็ขึ้นไปรอหน่อยหนึ่งนะ
ได้ขึ้น คือมันก็
อ๋อ
ขึ้นอ่ะแต่ว่าจะว่าไม่ขึ้นไหมผมบอกว่าขึ้น
กระเพื่อมกระเพื่อม
ขึ้นขึ้น
อ่ะตอนนี้ผมเห็นมือสองโพสราคา
มันก็คือมีแรงกระเพื่อม
Explorer เนี่ยเกินป้ายกันเยอะแล้วมือสองนะ
อืมมือสองใส่แล้ว
มือสองใส่แล้วนะ
โอ้
อืม
โพสราคาสูงกว่าซื้อใหม่ของป้ายนะ
แล้วตามร้านนะ
แต่ตอนนี้ถ้าคุณไปหาของใหม่ตามร้านคุณโดนพ่วงแล้ว
เฮ้ย
Explorer
เฮ้ย
คุณจะตกใจ Air King อะไรที่ผมพูดไปตอนนั้นนะ Explorer Air King เนี่ย
อ่าอ่า
มี
มิวเกา
ยูเกายังต้องมี บวกค่าพรีเมียมหรือว่าบวกพ่วงคือราคาขึ้นหมดอ่ะ
มิวเกาเลยนะ
ใช่เพราะมิวเกาก็หนึ่งในตัวเต็งที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
โอ้ยงั้นแสดงว่าข่าวนี้ก็มีความเป็นไปได้ดิ
ก็
ไม่แน่ใจ
คือเจ้าของ Rolex ในไทยหลายๆร้านเขาก็ตามข่าวเมืองนอกแหละถ้าเมืองนอกมีกลิ่นอะไรเขาก็ปรับไว้ก่อนแหละ มันก็เล่นกับข่าวอะครับหุ้นก็ขึ้นเพราะข่าวก็เยอะนาฬิกาก็ขึ้นเพราะข่าวเดี๋ยวพอข่าวมาเปิดมาจริงๆก็รู้
ข่าวอยู่ มาจากเราเนี่ยแหละ
ใช้ได้ โหแสดงว่าแต่จริงไม่จริงก็มาลุ้นกันเดือนเมษา
อีกเดือนเดียวเอง
เดือนเดียวเองนี่หว่า
เมษาเดี๋ยวเมษาก็ได้เห็น
เชื่อวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่มีนา
เนี่ยต้องออกเลยเนี่ยคลิปเนี้ย
โอ้ยวันนี้วันที่10แล้วนะอีกเดือนนึงก็
ไม่ถึงดีอะ
โอ้ ว้าว
ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น นะครับ
เศรษฐีนาฬิกาจะเกิดขึ้นหรือไม่
ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ <laughs> ติดตามเราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเยตี้พูดจริงไม่จริงบอกเลยไม่รู้ครับ
เออ ว้าว
ผมทำได้แค่มีเป็นหน้าที่สื่อเท่านั้นเองครับคือผมไปเอาข่าวมาแล้วเลือกละไอ้ข่าวที่มันมูลน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยเอามาพูดแต่ที่มันเริ่มมีมูลสื่อเมืองนอกเขาพูดกันเยอะๆผมก็จะเอามาพูดให้พวกเราฟัง
ฉีกดีว่ะเจ้า เรียกว่ารู้อะไรก็พยายามมาเล่ามาแบ่งปันให้ฟัง
อ่า
ก็มาประมาณนึงประมาณนี้แหละนะครับนะ
ก็ยังทำหน้าที่สื่อที่ดีอยู่นะโอเคก็ประมาณนี้ครับก็หวังว่าวันนี้จะได้ข้อมูลที่อยากได้กันแล้วก็จะจริงไม่จริงเนี่ยอย่าลืมครับมาลุ้นกัน
โอเค ครับผม
ช่วง การประกาศก็ Official ก็ประมาณต้นเดือนเมษายนนะก็ไปรอลุ้นกันเองนะประมาณนี้ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม โอเค
Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้เฮียตี้ด้วยนะ ใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
อ๋อโอเค
นะครับ
พวกเราอ่ะโอ้ยเฮียตี้ต้องการอยู่
<laughs>
<laughs> นะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาอัปเดตอะไรแล้วก็ใกล้ๆเราคงจะมานั่งถกเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ